สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StoryFoxy.com นะครับเอ้ย Folkzy Story นะครับเฮ้ย Story Folkzy นะครับ คืนที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันที่ 13 กุมภานะครับ พรุ่งนี้จะเป็นคืนเนี้ยจะเป็น วันวาเลนไทน์ครับผม ผมจะเซอร์ไพรส์ไอ้เติ้ลเซอร์ไพรส์เมียผมเนี่ย ตอนนี้พยายามปั่นให้มันโมโหนะครับ ผมซื้อดอกไม้ไว้ละ ผมจะเซอร์ไพรส์มัน นี่อยู่ร้าน และกำลังเยี่ยวอยู่เลยเนี่ย ผมพยายามทำให้มันโมโหนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้ให้มัน จะสุขสันต์วันวาเลนไทน์มันครับผม เดี๋ยวรอดู วันแห่ง ความรัก ที่จริงตอนแรกว่าให้อัดกีตาร์นะจะหัดฮ้องเพลงให้ฟังแต่มัน ให้ฮ้องบ่ไหวมาเฮ้ย สี่ห้า โอ้ยเพลงม่วน สองสาม ห้า หนึ่งสองสาม ให้ได้เลยสักเกือบทำเพื่อบัตเตอร์ฮัน ฮะ
โอ้ มึงมีเรื่องใหม่ที่อู้ก่อนนี้ไหมแต่ที่เรื่องเกิบที่มึงอู้ประมาณ100
อ๋อ
รอบแล้วเนี่ย ฮะ
เพลงเพลงอีกเพลง เฮ้ยแต่ว่าวันนี้วันแห่งความรักนะเว้ย อย่าทำอย่างนี้ดิ ถ้าวันแห่งความรักมา
มึงไปปิดหน้าฮานะยะ
ปิดหน้าไหนนั่นท่านนี่นะ
มึงใส่แสแลมปิดแสแลมได้ยัง
บอดี้สแลมอ่ะ <coughs> มึงจะไปอี้เดี๋ยวก่อน
แล้วมึงจะกวนตีนเพื่อ มันรำคาญ
เออนี่ขอไข่กินได้ก่อน
กินเลย ถ้าบอกมึงกินเลยต้องมาเด็กกี้ละกินเลย
30 40 45นะ
เออกิน
สุขสันต์วาเลนไทน์แหละ มึงจะอี้ไหมหรอ
มึงจะเอาจีอี้มาหนอ
เหม็นขี้แมวกับเหม็นขี้แมวนะมากวนตีนนะแฮม มา ขอเจอแก้หน่อย เฮ้ย แล้วนี่ยังไง บ่กิ๋นไม่ใช่ไง
ก็กิ๋น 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 จะกิ๋นก็กิ๋น
ก็แค่บ่อิ่มแล้วอะ เข้าใจ๋ก่อ ก็ให้พวกมึงกิ๋นนะ มึงมากิ๋น เออ
เงียบๆ ได้ไหม เงียบๆ ได้ไหม แต่เย็นที่สุดแล้วนะ โฟก รำคาญก่อ
คนเฮา
อู้อยู่นั่นน่ะ เกิบ เกิบ เกิบเนี่ย อู้อยู่นั่นน่ะ อู้หาป้อมีมาบ่เหลือ
อู้มันหยังเนี่ย
รำคาญ
ก็เหม็น
ไปล้าง สับสับอยู่นั่นน่ะ
ก็เหม็นเต๊ะหรือเปล่าแฮะ
แล้วมึงยังบ่ไปล้างควาย นั่งอยู่นี่แหละ
มันหยังอ่ะ ก็มันเหม็นน่ะ นี่ตอนนี้แม่งโมโหชิบหายเลย มันเดือดมากเลยตอนนี้ครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปปั่นมันต่อที่บ้านดีกว่า ให้มันโมโหขึ้นอีก รอดูกันเนอะ
ต้องก๋านอะหยังโฟก มึงต้องก๋านอะหยัง ฮะ มึงต้องก๋านอะหยัง ฮะ
ไม่สนใจแฮะ นะ นะ
เงียบโฟก เงียบ หาไหว้ละ เงียบ พอละ
หามนี่กับเหรอ หามนี่กับเหรอ เออ จะอู้วันเนี้ย หามมากำ หันมาเร็ว
อืม หยัง
หันมาเลยหันมาเลย เร็วๆ ที่มึงเป็นคนลีลาอีวะ
รำคาญเพราะว่ารำคาญ
เออมึงก็หันมาเลย
วันพุธค่อยอู้กัน
มาพูดมาเพกแล้ววันเนี้ย ก็มึงอย่ามาหันมาแล้วก็มึงหันมากระจกแล้วเนี่ยหันมา
เออว่านะ
เออ
เออว่านะ
เออ ก่อน ซื้อมาฮื้อเนี่ย
โอ้ โอ้ มึงหันมาเป็นละอ่อนกะฮะ ฮะ
ซื้อมาฮื้อเนี่ย
ฮะ
เอ้ามึงต้องซื้อแล้วเนี่ย มาซื้ออีก
มึงพ่อยังหามากว่าเหมียวเนี่ย ฮะ
Happy Valentine ไงวาเลนไทน์แล้ว
เออขอบคุณก็แย่แหละ
เนี่ย
ขอบคุณแล้วก็ซึ้งมากซึ้งจากใจมากโซค่ะซึ้งแต่ขออยู่คนเดียว เงียบๆได้ไหม
แต่เนี่ย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร